สวัสดีครับ ผม Kru Bombae ครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปแบบรวดเดียวจบนะครับ Add Update Delete จะไม่พูดถึงตัวการติดตั้งการเซตค่าของ Database นะครับ พวกเนี้ยทำกันได้อยู่แล้วล่ะนะครับ หรือเรามีคลิปอื่นอยู่แล้ว โอเค เรามาเริ่มเลยดีกว่า ไฟล์ครับ เปิดไฟล์มา new php เลยครับ แล้วก็ save as ครับ เอาเป็น add data หนึ่ง นะครับ จุด php ขอใช้ อ่ะ add เฉยๆแล้วกันเพื่อไม่ให้สับสนครับ add จุด php นะครับ อ่า แล้วก็ save ครับ เมื่อได้ไฟล์ add ออกมาแล้วประมาณนี้เราก็ไปที่ insert form ครับ อ่า ต่อไปไปที่ insert table เลือกไป สี่ ช่อง ตืดๆๆหกร้อย โอเค แล้วก็ปรับไว้ตรงกลางนิดนึงครับ อันนี้คือ game game name นะครับ ใส่ไป ตรงนี้ใช้ครับ อ่า แล้วก็ต่อไปใส่ rating อ่า ตรงนี้ โอเค ก่อนอื่นครับ เรามาที่ binding ครับ แล้วก็เลือก record set ครับ ว่าเราจะเอาเลือก record set อันไหน ตารางไหน ผมจะเลือกเป็น my game นะครับ อ่า แล้วก็คลิกโอเค พอเป็น my game แล้วมันจะวิ่งเข้าไปที่ใน database ที่ตารางที่ชื่อว่า my game มีอะไรบ้าง มี ไอ ดี มี name มี type มี rating นะครับ ตรงนี้ พอได้ตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็ต้องสร้างข้อมูลนะครับ สร้าง field เพื่อรับข้อมูลเข้าไป ไปที่ insert แล้วก็เลือกที่ form แล้วก็เลือกที่ text field โอเค กดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนจาก ไอ ดี ตรงเนี้ย text field ตรงเนี้ยก็เป็น ไอ ดี เฉยๆ ให้มันตรงครับ ชื่อให้มันตรง ต่อไปตรงนี้เอา cursor มาวางไว้ insert form text field นะครับ กดโอเค เปลี่ยน text field สอง ให้เป็น name อืม ต่อไปพอได้ name เสร็จแล้วเราก็ไปที่ insert นะครับ form text field เหมือนเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้เปลี่ยนเป็น rating ครับ text field สาม เป็น rating โอเคครับ ส่วนตรงนี้เราก็ใส่ insert form แล้วก็ button ลงไปสักหน่อยครับ อ่า ตรง button นี้ก็เป็น submit form นะครับ เพิ่มข้อมูล โอเค เมื่อได้อย่างนี้เสร็จแล้ว จะเห็นว่ามันขาดไปอันหนึ่งแล้ว ไอ ดี ล่ะอยู่ที่ไหน ไอ ดี นะครับ เราก็ไปที่ insert form เหมือนกัน แล้วเลือกไปที่ในส่วนของ hidden field นะครับ hidden field ตรงเนี้ย คลิกไปตรงนี้แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น ไอ ดี แต่ ไอ ดี ตรงนี้มันจะต้องมีความสัมพันธ์ด้วยในฐานข้อมูลด้วยนะครับ ไอ ดี ตัวนี้จะต้องเลือกเป็น auto increment นะครับ อ่า อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ auto increment ก็คือมันจะนับเลข auto ไปเรื่อยๆของมันเอง เมื่อได้ฐานข้อมูลมาแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ไปที่ server behavior ครับ แล้วไปเลือกที่ insert record ครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้ว แต่เราต้องเลือกตารางให้ตรง เลือก my นะครับ เลือก my game แล้วเราก็เลือกครับว่าตารางแต่ละอันตรงกันไหมนะครับ อ่า ถ้า name name ไม่ตรง ก็เป็น text field โอ้โห โอเค โอเค ผมรู้ละ อ่ะ ตรงนี้แสดงว่าผมกดเปลี่ยนชื่อผิดนะครับ ตรง name น่ะเปลี่ยนชื่อผิด อ่ะ กดได้ครับ กดมาใหม่ครับ นี่ เป็น type แสดงว่าเมื่อกี้กดผิดนะครับ แต่ไม่เป็นไรช่างมัน ขี้เกียจแก้คลิป อืม กดไปกดไป เมื่อได้เสร็จแล้วเอาใหม่ครับ ไปที่ record ตึ๊ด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  insert record โอเค my game ตรงกันหมดแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วไปที่ไหนครับ ไปที่ add ครับ เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วกลับมาที่ add dot php ไฟล์ save ดูครับ เอฟ สิบสอง run อ่า my game evil brain โอเค type mobile rating สี่ อ่ะ เห็นไหมครับ เพิ่มเกม Ragnarok Type พี ซี อ่า rating เก้า โอเค เมื่อเรากลับไปดูฐานข้อมูลครับ จะเห็นว่าฐานข้อมูลของเราก็จะโผล่มา อ่า นี่มี สองสาม อัน เพราะอันแรกลองเพิ่มไปแล้วนะครับ ต่อไปครับ จบครับ การเพิ่ม ต่อไปจะพูดถึงไฟล์อีกอันนึง ไปไฟล์แล้วก็ new ครับ php ครับ เอามาโชว์ Save as ก่อนเลยครับ Show Data เอ่อ Show Data อ่า โอเค เมื่อ Show Data เสร็จแล้วครับ ก็ไปเลือกที่ Record Set ครับ จะเอา Data ไหนมาโชว์ ก็เลือก My Game นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตรงนี้กดโอเคได้เลย แล้วก็ไปเลือกที่ Data ครับ Data เมนู Insert Data นะครับ แล้วไปเลือกที่ Data Dynamic Data แล้วก็เลือก Show All นะครับ ปรับด้วยนะครับ Show All เลย กดโอเค เอาไว้กึ่งกลางหน้าซะหน่อย อันนี้ไม่มีอะไรครับ Save แล้วก็ เอฟ สิบสอง Run เลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะโชว์ข้อมูลเพิ่มขึ้นมา หน้าโชว์ เสร็จละ ง่ายมาก ง่ายมาก ต่อไป หน้าโชว์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปไฟล์แล้วก็ New ขึ้นมาใหม่ครับ Create ขึ้นมาครับ ไฟล์แล้วก็ save as save as เป็นหน้า edit ครับ edit data php นะครับ save โอเค หน้า edit เนี่ยเราก็ record set เหมือนเดิมครับ อืม record set ไปที่ my game เหมือนเดิม โอเค แล้วก็ไฟล์ save ก่อน ไปเลือก Data เหมือนเดิม ไปเลือกที่ Dynamic เหมือนเดิมครับทำเหมือนกับ อ่าถ้าเหมือนกับหน้าโชว์เลยนะครับ โอเคครับ แต่ตรงนี้เราจะเพิ่มช่องเข้าไปครับ คลุมดำคลิกขวานะครับ Table แล้วก็ Insert Column สัก สอง คอลัมน์ครับ Table Insert Column โอเค แล้วก็ก๊อปครับ ลาก Rating มาวางไว้ตรงนี้ โอเค ส่วน สอง ช่องนี้ burn ครับ ไปที่ Table แล้วก็ Merge Cell พิมพ์คำว่า Option ลงไป Option ครับ อันนี้จะเป็นลบ อันนี้จะเป็นแก้ไข อ่า ไว้กึ่งกลาง อ่ากึ่งกลางกึ่งกลาง โอเคครับ มา ต่อไปลองไฟล์แล้วก็เซฟดูครับ เอฟ สิบสอง รันดูซิ อ่า ก็จะขึ้นมาแบบนี้แต่ยังลิงก์ไปไม่ได้นะครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปเมื่อเราจะทำการลบครับ create ไฟล์ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์แล้วใช้ชื่อว่า create php ขึ้นมานะครับ ไฟล์ save as ครับ delete delete php delete php ครับ save แต่ไฟล์ delete เนี่ย เรา set record set นะครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง คือเลือกไปที่ตาราง my game ของเรา เลือกครับ เอาเป็น ไอ ดี ครับ ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี เท่ากับนะครับ แล้วก็ ยู อาร์ แอล ก็เป็น ยู อาร์ แอล parameter นะครับ ก็กดเลยครับ โอเค ได้ record set มาแล้วนะครับ ต่อไปพอได้เสร็จแล้วไปเลือกจาก Data ด้านบนนะครับ แล้วเลือกไปเป็นเลื่อนลงมาด้านล่างน่า delete record ครับ คลิก delete record ลงไป ตรงใน delete record ก็เลือกตารางด้วยนะครับ ว่าเราตารางไหน my game แล้วกัน โอเค เราต้องเลือกให้ตรง แล้วก็บอกว่า <coughs> browse โอ้โทษทีครับ เมื่อลบเสร็จแล้วจะไปที่ไหน เราก็จะลบไปที่ edit ครับ โอเค จบไฟล์นี่เสร็จแล้วนะครับ เมื่อไฟล์ edit เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่ไฟล์ของตัว edit คลุมดำเขาชุบนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปที่ไหนครับ ลิงก์ไปที่ไฟล์ที่ชื่อว่า ไฟล์ที่ชื่อว่า delete โอเค คลิก parameter ครับ ตรงนี้พิมพ์ไปเลยว่า ไอ ดี ส่วน value ครับ คลิกกระจุยช่องนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ โอเค โอเค นะครับ อ่ะเขาก็จะเขียนบอกว่า delete นะนะนะได้เสร็จแล้วครับ แล้วก็คลิกโอเคได้เลย ไฟล์ แล้วก็ save โอเค เมื่อได้อย่างนี้นะครับ ลองรันดูครับ เอฟ สิบสอง แล้วจะเห็นคำว่ามันจะบอกว่าข้างล่าง localhost อะไรอย่างนี้นะครับ เราลองลบดูครับ เห็นไหมครับ ก็ลบได้ชิวๆ ลบอีกอันนึง อ่าลบอันแรก ชึบ ก็เหลือข้อมูลอยู่แค่นี้ ถ้าเมื่อเราไปเรียก เรียกข้อมูลโชว์ขึ้นมาครับ show data dot php ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเหลือแค่อันเดียว อ่ะ ไปเลือก add ขึ้นมา เรียก add ขึ้นมาหน่อย เพิ่มหน่อยครับ เกม อ่า เกมอะไรอีกอะ Cookie Run อ่า อ่ะ เล่นบนคอมแล้วกันนะครับ เรตติ้งสัก ห้า เพิ่มข้อมูล โอเค โชว์ดิ กลับไปโชว์ดิ โอเคครับ มี Cookie Run เห็นไหมครับ Database เราก็โอ้พร้อมละ พร้อมละ delete ก็ลบได้ละ ต่อไปครับ ไฟล์แก้ไขครับ ไปเพิ่มไฟล์ new ขึ้นมา php ครับ save as อ่า ไปเลือกที่แก้ไขก็คืออัปเดตครับ อ่า เซฟไฟล์ที่ชื่อว่า update dot php ขึ้นมา ไฟล์นี้ครับทำเหมือนกันเมื่อกี้เดะเลย record set เหมือนเดิมครับ เลือกตาราง my game เลือก ไอ ดี นะครับ แล้วก็ ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล parameter ก็เป็น ไอ ดี ครับ คลิกโอเคครับ เมื่อได้เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ update record ตรงนี้นะครับ เลือก update record from wizard เลยครับ คือเราจะให้เขาสร้างไฟล์อัปเดตขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งครับ อืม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 โอเคครับ เนื่องจากค้างครับ เอาใหม่ ต่อใหม่ครับ update from wizard มันจะเป็นเมนูให้เราเลือกขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเราก็เลือกที่ My Game ครับอ่าพอเลือกที่ My Game เสร็จปุ๊บ เขาถามว่าเมื่ออัปเดตเสร็จแล้วจะไปที่ไหนครับ เราก็เลือกไปที่ว่าพออัปเดตเสร็จฉันก็จะไปที่หน้า Edit Data ของฉันนะครับ คลิกโอเค อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่าอะไร ไอ ดี text ตรงนี้คือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดส่วน ไอ ดี นะครับ เลือกเป็น hidden field หรือเปล่าเนี่ย โอเค ตรงนี้นะครับ hidden field คลิกโอเคได้เลย ต่อไปเมื่อได้เสร็จแล้วเป็นหน้าสีฟ้าแล้วเราลองเซฟดูครับ save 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 ไม่ใช่ save as save เฉยๆ อ่ะ กลับไปที่หน้า edit ครับ ตรงแก้ไขคลุมดำเขานะครับทำเหมือน delete ครับ ลบไปแล้วไปที่หน้า update เลือกนะครับ ตรงนี้ก็เลือกพารามิเตอร์ครับ อันนี้ก็เลือกเป็น ไอ ดี หรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้น่าจะ ไอ ดี นะครับ ก็ ไอ ดี โอเค โอเค ได้แล้ว กดโอเคครับ ไฟล์ save อ่ะ เมื่อได้แล้วกด เอฟ สิบสอง run ครับ ชึบ ลบไปแล้วนะครับ ผมจะแก้ไข Ragnarok คลิกไปแก้ไขครับ น่ะ จาก Ragnarok เป็น ปังย่า อ่า โอเคครับ อัปเดต เห็นไหมครับ ก็จะเป็นปังย่า อันนี้แก้ไขคุกกี้รันเป็น Ragnarok อ่า โอเคครับ อัปเดต ชึบ แค่นี้เองก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ทั้งไฟล์ update delete โอเคนะครับ งั้นคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ